ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ สิบสอง ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วจอมมารเซอร์เซ็กกับเทพแห่งความตายฮาเดสกำลังจับจ้องกันอยู่นั้นบทก็ได้ตัดมาฝั่งของพวกคีบะ บทนี้มีชื่อว่ากลุ่มพันธมิตรปีศาจหนุ่ม หลังจากที่พวกคีบะได้เดินทางไปยังที่ซ่อนตัวลับของจอมมารอสุกะบนพื้นโลกมนุษย์แล้ว และได้ถามเรื่องที่ต้องการเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ได้เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อย ในตอนนี้พวกเขาเองก็กำลังอยู่ในคฤหาสน์ของตระกูลเกมโมลี่ ในขณะที่เตรียมตัวเพื่อที่จะยกพลไปยังหัวเมืองต่างๆ และตอนนี้อิเลนากับเซโนเวียก็ได้กลับมารวมกลุ่มกับทุกคนแล้ว และเซโนเวียได้กล่าวว่าต้องขออภัยด้วยค่ะที่พวกเรากลับมาช้า ในตอนนี้พวกเธอทั้งสองคนก็อยู่ในชุดพร้อมสำหรับการรบตั้งแต่แรกแล้ว ดาบของเธอก็มีผ้าพันติดเอาไว้กับตัว ที่ชุดของเธอนั้นก็มีลวดลายปักตกแต่งตามชุด ดูแล้วก็คงจะเป็นลักษณะที่ใช้กับบนสวงสวรรค์ ส่วนดาบที่พันผ้าอยู่นั้นก็คงจะเป็นดูแลนดัลที่ผ่านการซ่อมแซมปรับปรุงมาแล้วด้วย และอิเลนาเองก็ได้อาวุธใหม่เหน็บอยู่ที่เอวอยู่เหมือนกัน ตัวของคีบะก็สัมผัสได้ถึงออร่าที่แข็งแกร่ง แต่ค่อนข้างที่จะน่าสะพรึงกลัวอยู่หน่อยๆ ออกมาจากมันอยู่เหมือนกัน อาวุธชิ้นนี้ก็คงจะเป็นผลงานวิจัยของฝ่ายสวรรค์ ที่อาจารย์อาซาเซลเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ในระหว่างที่คีบะกำลังสังเกตตัวทั้งสองคนอยู่นั้น เซนาเวียได้พูดออกมาว่าประธานคะ อิเซเป็นยังไงบ้างคะฉันได้ยินมาจากคนที่ทำงานอยู่ที่นี่มาเยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะ แล้วท่านจอมมารเบเซบับท่านว่าอย่างไรบ้างคะ เมื่อได้ฟังคำถามของเซนาเวีย เลอาสจึงได้ตอบว่า จ้า ท่านพูดมาว่าอิเซก็ยังไม่ถึงกับจะไม่มีโอกาสรอดเลยสักทีเดียว เพราะว่าออฟฟิศและเด็กเองก็อยู่ใกล้ๆกับเขาด้วย ฉันเองก็อยากจะหาทางติดต่อกับเขาให้ได้สักหน่อยอยู่เหมือนกัน เมื่อเซนาเวียได้ยินเช่นนั้น เธอจึงได้ตอบว่าค่ะ ก็ดีแล้วล่ะค่ะ ถ้าหากเขายังคงมีชีวิตอยู่เราก็เขาจะต้องกลับมาหาพวกเราอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ว่ายังไงเขาเองก็คงจะอยู่ไม่ได้ ถ้าขาดประธานไป แถมเขาเองก็ยังอยากทำไอ้นั่น อย่างโน้นอย่างนี้กับหน้าอกของประธานสดๆไปเลยนี่ค่ะ เซโนเวียเองก็เชื่อมั่นในตัวของอิเซอยู่เหมือนกันว่าเขาจะต้องกลับมาแน่ ถึงสาเหตุที่ทำให้เชื่ออย่างนั้น ก็เพราะว่าสาเหตุที่ว่าอิเซจะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดหน้าอกของสาวๆ มันจะฟังดูพิลึกพิลึก แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างที่จะฟังขึ้นเลยทีเดียว และจากเซโนเวียได้ถามแล้วต่อมาก็เป็นอิเลนา แล้วจดหมายที่พวกเราจะต้องไปคือที่ไหนเหรอคะ อิเลนาก็ได้ถามประธานถึงจดหมาย ส่วนประธานเองก็ได้เปิดเครื่องฉาย ฉายภาพขนาดใหญ่ขึ้นมา ในภาพนั้นก็ได้ปรากฏพวกสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่กำลังอาละวาดอยู่ในเมืองโลกปีศาจอยู่ ด้วยจำนวนที่มากมายนั่นเอง ดูเหมือนว่าพวกมันจะได้ จะสรรสร้างกองกำลังโดยเฉพาะพวกตัวใหญ่ๆจะคอยอาละวาดอยู่เฉพาะตามสถานที่สำคัญของโลกปีศาจและในภาพนั้นก็มีเหล่าปีศาจและกองกำลังพันธมิตรจากฝ่ายต่างๆก็กำลังตีรันฟันแทงโจมตีกระหน่ำซูเปอร์เซลล์ใส่เจ้าอสูรยักษ์นั้นอยู่ในภาพก็ได้ปรากฏผู้สื่อข่าวที่กำลังเกาะติดสถานการณ์อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ ผู้เขาทำการรายงานสถานการณ์อย่างสบายอารมณ์ซึ่งเจ้ายักษ์พวกนั้นเองก็กำลังซัดเหล่านักรบที่ถูกส่งมาเพื่อกำราบพวกมันจนปลิวไปตามๆกัน นี่มันก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วท่านจอมมารอัศกาเบลเซบับเองก็กำลังค้นหาวิธีที่จะกำราบพวกมันให้ได้อย่างอยู่หมัดอยู่และการต่อสู้เองก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆเหล่านักรบที่ต้องมาต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ต่างก็ต่อสู้ได้อย่างยากลำบาก ท่านอาจกาเองและข้ารับใช้ของเขาก็กำลังไล่เวทมนต์เพื่อที่จะจัดการกับพวกปีศาจเหล่านี้และได้แจ้งข้อมูลไปยังแนวหน้าที่กำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้ท่านอาชกาก็กำลังไล่เวทมนต์เตรียมพร้อมถ้าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวยักษ์นั่นปรากฏตัวเข้ามาใกล้เมื่อไหร่ก็จะติดต่อไปยังท่านเบลเลียมอัลโมเนอุส แล้วก็ได้ยินมาว่าตอนนี้ภารกิจของเขาก็ใกล้เสร็จสิ้นแล้วด้วยตอนนี้พวกคีบาก็ได้ผสมทบกับพวกเขาที่โลกมนุษย์แล้วตอนนี้ประธานเลอัสเองก็ได้พูดออกมาในขณะที่ดูภาพฉายสถานการณ์นั้นจากข้อมูลที่ได้เห็นท่านเบลเลียมก็กำลังจัดการวางกลยุทธ์อยู่จะต้องขอบคุณท่านจอมมารทั้งสองจริงๆพอถึงตอนนี้พวกเราเองก็เริ่มที่จะสร้างความเสียหายให้กับพวกมันได้บ้างแล้วในขณะที่ดูภาพฉายอยู่นั้นตัวของผู้สื่อข่าวจึงได้พูดออกมาว่าดูนั่นสิครับดูนั่นสิครับท่านผู้ชมชมแมตช์การต่อสู้ระหว่างเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์กับท่านเลเวตันของพวกเราพอพวกเคบาได้ทำการเปลี่ยนช่องโทรทัศน์ภาพก็ได้ฉายภาพของท่านจอมมารเซเลฟาวเลเวทานก็ปรากฏกายอยู่คีบาได้ยินมาว่าเธอเอาแต่อดทนดูอยู่เฉยๆในอาณาเขตของตนเองไม่ได้ในขณะที่เมืองอื่นๆในโลกปีศาจก็กำลังถูกโจมตี เธอได้ออกมาจากเขตที่อยู่อาศัยการปกครองของจอมมารแล้วมุ่งหน้าไปกำจัดเจ้าพวกสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ตนหนึ่งด้วยมือของเธอเองและจากในภาพนั้นมันก็ได้เริ่มมีน้ำแข็งปรากฏตัวก่อตัวขึ้นมาจำนวนมากและนั่นก็เป็นพลังของท่านเซเลฟาวเลเวทานที่ถนัดที่สุดเป็นพลังที่เปลี่ยนสภาพพื้นที่รอบๆให้กลายเป็นพื้นที่น้ำแข็งทั้งหมดและด้วยพลังโจมตีระดับนั้นเจ้ายักษ์นั่นก็คงจะไม่สามารถทนรับได้แน่ ตอนนี้น้ำแข็งของท่านเลเวทานก็ได้ลามไปกอดเจ้าปีศาจตนนั้นไปครึ่งตัวแล้วเป็นพลังปีศาจที่มีอำนาจทำลายล้างเป็นวงกว้างจริงๆมันควบคุมบริเวณนั้นจนได้กลายเป็นทุ่งราบน้ำแข็งนี่น่ะหรือพลังของจอมมารเลเวทานและอีกช่องทางหนึ่งในทีวีได้ฉายภาพของท่านมังกรเทียนนินพร้อมกับข้ารับใช้ของเขา เหล่ามังกรเองก็กำลังต่อสู้รบติดพันอยู่กับเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อยู่ตนหนึ่ง จากที่เห็นการโจมตีของพวกเขาที่ผ่านมา มันก็เริ่มจะสร้างความเสียหายให้กับพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นได้บ้างแล้ว น้อยคนนักที่จะมีการต้านทานเพลิง ที่ถูกพ่นออกมาจากปากของพวกเขาได้ พลังแห่งการทำลายล้างระดับนี้พอๆกับของจอมมารเลยก็ว่าได้ ส่วนอีกทางหนึ่งก็ได้มีเสียงพูดว่าท่านแม่พยายามเข้านะคะ พอได้เปลี่ยนไปอีกช่องทางหนึ่งก็เห็นภาพของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางก็กำลังพ่นไฟใส่เจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อยู่ตนหนึ่งอยู่พอดี และจิ้งจอกตนนั้นก็คือเทพพิทักษ์ของโตเกียว คุณซายากะนี่เอง ที่มาจากโตเกียวมาตั้งไกลขนาดนี้เชียวเลยเหรอ แถมบนหลังของเธอนั้นก็ยังคงมีสาวน้อยอยู่บนนั้นด้วย สาวน้อยคนนั้นก็ไม่เชื่อว่าคุณโนะคุณโนะจังนั่นเอง ดูเหมือนว่าเธอเองก็กำลังจะนำกองทัพโยไคจากเกียวโตมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้ด้วย ถ้าอิเซได้มาเห็นภาพเหล่านี้แล้วก็เขาก็คงจะดีใจมากแน่ๆ และจากข้อมูลที่คีบาเพิ่งจะได้รับทราบมาเมื่อสักครู่นี้ กลุ่มของจอมมารยุคเก่าที่เข้ามาผสมลง ออกมาร่วมโจมตีพร้อมกับเจ้าพวกสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ในตอนนี้ ได้ถูกกองกำลังป้องกันตนเองของโลกปีศาจผลักดันให้ออกไปแล้ว และผู้รายงานข่าวจึงได้พูดออกมาอีกว่า โอ้ ในที่สุด เสียงประกาศข่าวได้ดังออกมาจากภาพฉายในทีวี ในเครื่องนั้นได้ฉายภาพกลุ่มแรกที่สามารถ ที่สามารถโค่นล้มปีศาจเหล่านั้นได้ก็คือกลุ่มปีศาจเบลเลีย เจ้าสัตว์ประหลาดที่ต่อสู้กับเขาในตอนนี้ได้นอนแผ่ล่าอยู่บนพื้นแล้ว ร่างกายอันใหญ่โตมโหฬารของมันก็เต็มไปด้วยร่องรอยของบาดแผลจากการโจมตี ด้วยสภาพแบบนี้เจ้านั่นก็คงจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกแน่ ทันทีที่เจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นั้นได้ล้มลงมา ก็ได้มีเสียงโห่ร้องประกาศชัยชนะดังก้องกังวานออกมาจากทีวีในทันที ในตอนนี้สถานการณ์ฝ่ายของจอมมารยุคปัจจุบัน เริ่มกุมความได้เปรียบได้แล้ว แต่ถ้ายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ การจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่อาละวาดอยู่ในเมืองต่างๆ จนหมดไปนั้นก็คงจะใช้เวลาประมาณอีกครึ่งวัน แต่ว่าปัญหาที่เหลืออยู่ก็คือ ปัญหาที่เหลืออยู่ก็คือเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ตนหนึ่งที่มุ่งหน้าไปทางเขตพื้นที่การปกครองของจอมมารสีนา จู่ๆก็มีเสียงคุ้นหูที่ดังขึ้นมาจากด้านหลังของคีบา และพอได้หันไปก็พบกับวันคีรี่สาว คุณลอดไว้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เมื่อได้เห็นเช่นนั้นแล้วเลอาร์จึงได้พูดออกมาว่า ลอดไว้ และจากเลอาร์ได้พูดเช่นนั้น ฉันกลับมาแล้วค่ะคุณเลอาร์ ดูเหมือนว่าคุณลอดไว้เองก็เพิ่งจะกลับมาจากยุโปทางเหนืออยู่หมาดๆจากนั้นลอดไว้ซังก็ได้เริ่มพูดต่อด้วยท่าทีที่จริงจัง เมื่อสักครู่ฉันได้รับทราบเรื่องของอิสเซแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้เขาก็คงจะกระหายโหยหาหน้าอกขนาดเบิ่มของคุณเลอัสกับคุณอาเคโนะอยู่อย่างแน่นอน อีกไม่นานเขาก็ต้องกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ แม้แต่ลอดไว้เองก็ยังพูดออกมาในทำนองเดียวกันกับเซโนเวีย ดูเหมือนว่าภาพลักษณ์ของอิเซในสายตาของสาวๆในกลุ่มของเกโมลี่ก็คงจะออกมาในแนวนี้เหมือนกันหมดเลยทุกคนละมั้งนี่ถ้าอิเซและแกตเปอร์กลับมาเมื่อไหร่กลุ่มของพวกเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมสักทีถึงแม้ว่าความปรารถนานี้อาจจะไม่เป็นจริงก็ตามตอนนี้พวกเขาทุกคนก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่แล้วไม่มีทางที่กลุ่มเกโมลี่ของพวกเขาจะแยกจากกันได้แน่พวกเขาทุกคนต่างก็เคยร่วมเป็นร่วมตายกันมาและจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและนี่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็รู้ดีชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับแห่งนี้เหล่าสมาชิกก็ได้มารวมตัวกันครบอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ก็เป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนเชื่อมั่นอย่างสดใจและในตอนนั้นจะได้มีเสียงเลเวลพูดขึ้นมาว่าทุกๆท่านคะเกิดเหตุการณ์สภาวะฉุกเฉินขึ้นค่ะอยู่ๆเลเวลก็ได้วิ่งหน้าตื่นเข้ามาเธอเองก็เพิ่งจะนำชามาเสิร์ฟให้กับทุกคนเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ได้กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วเธอเองก็ได้เริ่มเล่ารายละเอียดสถานการณ์ด้วยใบหน้าที่ตึงเครียดขณะที่กลุ่มของซิตี้กำลังทำภารกิจอพยพประชาชนออกมาจากเขตบริเวณการต่อสู้นั้นพวกกลุ่มคนของกองทัพวีรชนก็ได้ปรากฏตัวออกมาและเข้าโจมตีพวกเขาสถานการณ์ในตอนนี้ก็กำลังเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดอยู่ค่ะเมื่อคีบาได้ฟังเช่นนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่าทีนี้ก็ถึงคราวกลุ่มของเกมโมลี่ของพวกเราต้องออกโรงอีกครั้งแล้วสินะภายในเขตปกครองของจอมมารนั้นตัวเมืองถ้าเพียงแค่มองผ่านๆดูเผินๆก็ไม่ต่างจากตัวเมืองในประเทศญี่ปุ่นที่มีอยู่ดาดื่นสักเท่าไหร่รูปแบบสถาปัตยกรรมโครงสร้างของอารยธรรมต่างๆอย่างตึกลาฟ้ารวมถึงระบบการขนส่งมวลชนแต่ก็ยังดูค่อนข้างจะแตกต่างและล้าหลังอยู่เล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ๆที่มีความเจริญรุ่งเรืองสูงแล้วแต่ก็นับว่าเป็นเมืองที่มีรูปแบบที่เหมาะสมกับชาวปีศาจเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้เมืองที่ว่านั่นก็กำลังอยู่ในช่วงสภาวะวิกฤตตอนนี้ภายในเมืองก็มีเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์เดินเพ่นพ่านไปมาอยู่เต็มไปหมดเลยและเจ้าพวกนั้นก็อาละวาดทำให้เมืองนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตชีวาได้เงียบเหงาราวกับได้ตายลงไปแล้วถ้าแม้แต่เมืองนี้ก็ยังคงอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วก็เมืองอื่นๆในโลกปีศาจก็คงไม่แคล้วที่จะต้องมีชะตากรรมที่จะต้องตกตายลงไปตามกันหมดและตอนนี้กลุ่มของท่านสู้และตอนนี้กลุ่มของท่านเซอร์เซ็กลูซิเฟอร์และท่านเกเฟียเหล่าข้ารับใช้ของเขาคนอื่นๆของท่านเซอร์เซกก็กำลังรับมือกับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อยู่ว่ากันว่ากลุ่มของท่านลูซิเฟอร์ก็เป็นกลุ่มปีศาจที่แข็งแกร่งมากที่สุดถึงตอนนี้พวกเขาจะยังจัดการไม่ได้แต่ก็นับว่าสามารถถ่วงเวลาเอาไว้ได้เยอะแล้วทีเดียวหลังจากที่ได้เห็นการต่อสู้ของพวกเขาในข่าว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะใช้เวลาในการจัดการน้อยกว่าท่านเซเลฟาวแถมยังสามารถจัดการกับการเคลื่อนไหวให้น้อยลงมากกว่าอีกด้วยตัวคีบะเองก็เพิ่งจะเคยได้เห็นพวกเขาทางทีวีเป็นครั้งแรกแต่ว่าพลังปีศาจของพวกท่านเกเฟียนี้ช่างมหาศาลมากกว่าที่คีบะได้จินตนาการเอาไว้เยอะเลยทีเดียวอาณาเขตการทำลายล้างของพวกเขามันช่างกว้างจริงๆนี่นานี่นาเหรอพลังที่แท้จริงสุดยอดของฟีนของกลุ่มเซอร์เซกผู้หญิงที่ว่าเป็นภรรยาของเขา ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรเลยที่ประธานเลอาสจะมองพี่สะใภ้ของเธอด้วยแววตาที่ชื่นชมถึงแม้ว่าเจ้าปีศาจขนาดยักษ์จะยังไม่ถูกกำจัดจากการโจมตีโดยกลุ่มของท่านเซอร์เซกและท่านเกเฟียนำทีมเป็นตัวแทนของท่านเซอร์เซกอยู่ก็ตามต้องใช้ความเกลียดชังมากขนาดไหนกันนะถึงจะหล่อหลอมออกมาได้กลายเป็นปีศาจพันนี้ออกมาได้แต่ถึงอย่างไรพวกเราเองก็ต้องขอบคุณปีศาจกลุ่มเซอร์เซกลูซิเฟอร์เพราะผลการที่พวกเขาคอยถ่วงเวลาเอาไว้ให้เลยทำให้แผนกการอพยพประชาชนทำสำเร็จลงได้ด้วยดีทางกลุ่มซิตี้เองก็ยืนยันมาแล้วว่าแผนการอพยพในเขตของพวกเขาสำเร็จไม่มีประชาชนตกค้างอยู่ในพื้นที่เลยแม้แต่คนเดียวตรงคีบะก็ได้ยินมาว่าไซออสบานในตอนนี้ก็กำลังเข้าปะทะกับกลุ่มจอมมารยุคเก่าที่กำลังก่อความวุ่นวายอยู่ในเมืองอยู่ณตอนนี้และทีมของเกมอรี่และอิเลนาก็อยู่บริเวณชานเมืองทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวเมืองซึ่งมีการไล่เวทมนต์คุ้มกันคฤหาสน์ของเกมอรี่อยู่เป็นฐานทัพตอนเหตุการณ์ในคราวที่พวกเคบะหลุดไปในช่องว่างต่างมิติเทียมนั้นพวกเขาก็ได้ต่อสู้ร่วมกันก็จริงแต่ไม่ว่ายังไงเธอเองก็ถือว่าเป็นแขกของทางพวกเกมอรี่หากลากเธอเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ของพวกเขาด้วยมันจึงดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่และพวกเขาเองและตัวของเลเวลจังเองก็รู้เรื่องนี้ดี ถึงแม้ว่าตัวเธอเองจะค่อนข้างที่จะผิดหวังที่มาร่วมต่อสู้ไม่ได้อยู่ลึกๆอยู่ก็ตามแต่ว่าตอนนี้พวกเขาต่างก็ได้ก้าวออกมาจากฐานทัพแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปสมทบกับกลุ่มของซิตี้หรือว่ากลุ่มอื่นๆที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ แต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวอยู่นั้นอยู่ๆก็ได้มีเสียงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าทุกๆคนดีจัง เสียงนั้นได้พูดออกมาด้วยความตกใจบุคคลนั้นก็ตกใจและเป็นห่วงคนอื่นๆและคนคนนั้นก็คือแกสเปอร์และแกสเปอร์ได้พูดออกมาอีกว่าคนจากฝ่ายของเทพตกสวรรค์ได้บอกกับผมว่าทุกคนอยู่ที่นี่ฮะแต่ก็ยังเงาๆอยู่ดีเพราะว่าเหมือนว่าเรายังขาดเขาไปคนหนึ่ง ดูเหมือนว่าที่ขอบตาของแกสเปอร์ก็จะมีน้ำตาปิ่มออกมาเล็กน้อยในที่สุดพวกเขาเองก็ได้มารวมตัวกันสักทีจะขาดก็เพียงแค่อิเซคนเดียวเท่านั้นเองแล้วเมื่อไหร่อิเซจะกลับมากันนะกลุ่มเกมโมลี่ของพวกเราจะได้ฟื้นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบสักทีในขณะที่เคบาคิดอยู่นั้นเลอาร์ตได้พูดออกมาว่าไงแกสเปอร์ฉันหวังพึ่งผลงานการฝึกฝนของนายอยู่นะเลอาร์ตเธอได้กล่าวตอบกลับไปเช่นนั้นแต่ว่า แววตาของเขากลับแสดงตอบกลับมาอย่างหม่นหมองแถมสีหน้าของเขาเองก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ด้วยแกตเปอร์ได้ตอบออกมาว่าครับผมเองก็พยายามสุดๆเพื่อตอบรับความคาดหวังของท่านประธานอยู่เสมอครับอืมแต่ว่ารุ่นพี่อิเซล่ะฮะ เกตเปอร์เขาได้มองไปรอบๆกลุ่มของพวกเขาเพื่อมองหาอิเซ จากการแสดงออกของแกตเปอร์ก็แสดงว่าเขาเองก็ยังไม่ได้รับทราบข่าวการตายของอิเซงั้นสินะ ในตอนนั้นคีบะจึงได้พูดว่าคือว่าจริงๆแล้วอิเซเขา ในขณะที่คีบะก็กำลังจะบอกเรื่องของอิเซออกไปนั่นเองในตอนนั้นโคเนโกะจังได้พูดว่านั่นมัน อยู่ๆโคเนโกะจังก็ได้ยกมือขึ้นพร้อมกับชี้ไปอีกทางหนึ่งพอพวกเขาทุกคนได้มองตามไปทางนั้นพวกเขาก็ได้พบกับมังกรตนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงสีดำและมังกรตนนั้นก็คือชาจิ เมื่อเห็นสิ่งนั้นพวกเลอาจะได้ลอยตัวขึ้นไปยังที่สูงเพื่อสังเกตการณ์ของสถานการณ์ในตอนนี้พวกเขาได้เห็นชาจีคุงอยู่ในหมวดราชามังกรของเขาอยู่และบริเวณสิ่งก่อสร้างถนนทางเดินต่างๆต่างก็ถูกเปลวเพลิงของเขาได้แผดเผาจนวอดวายจนหมดสิ้นในขณะที่ได้เห็นเขาเปลี่ยนบริเวณรอบๆให้กลายเป็นทุ่งทะเลเพลิงสีดำอยู่นั้นถือว่ากลุ่มของลีอาร์โชคดีมากที่ไม่ได้เผอิญไปอยู่แถวบริเวณนั้น แถวนั้นไม่มีรถหรือว่าผู้คนอยู่เนื่องจากว่าตอนนี้ได้ทำการอพยพผู้คนออกไปจากเขตนี้หมดแล้ว และในขณะที่กลุ่มของลีอาร์ตเฝ้าสังเกตการอยู่นั้นอยู่ๆก็ได้มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่ากลุ่มเกมโมลี่เสียงที่คุ้นเคยได้เอ่ยเรียกพวกเขาเมื่อพวกเขาได้หันไปก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มของซิตี้ที่กำลังยืนคุ้มกันรถบัสคันหนึ่งอยู่ในนั้นก็มีเด็กๆเต็มรถบัสเลยเมื่อได้เห็นเช่นนั้นแล้วเลอาร์ตได้พูดออกมาว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างเลอาร์ตได้ถามบุคคลที่มีชื่อว่าเมกุลิไนท์ของกลุ่มซิตี้และเธอจึงได้ตอบกลับมาว่าตอนนี้เราได้เข้าปะทะกับกองทัพของวีรชนระหว่างการเคลื่อนพลไปตามถนนโดยบังเอิญค่ะ เจ้าพวกนั้นได้ซุ่มโจมตีในทันทีที่รู้ว่าพวกเราคือกลุ่มของซิตี้รถบัสเองก็ได้รับความเสียหายที่โดนโจมตีจนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะทั้งท่านประธานรองประธานและก็เคนจังเองก็เมโกลีได้อธิบายสถานการณ์ออกมาด้วยน้ำเสียงที่เกือบจะร้องไห้ออกมาอยู่เสมออยู่ลำล่อแล้วตอนนี้ชากิเองเป็นอย่างไรบ้าง ในขณะที่คนอื่นๆก็กำลังสงสัยอยู่กับท่าทีของเมกุลีในตอนนั้นลอดไว้จึงได้พูดออกมาว่าทุกคนดูนั่นสิอยู่ๆลอดไว้ซังก็ได้ชี้ไปทางด้านขวาและทุกคนเองก็ได้เห็นภาพของชาจีที่กำลังโดนผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่งจากกลุ่มของวีรชนอัดจนน่วมพร้อมกับบีบคอชาจิอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยร่างกายที่ทรุดโทรมร่างกายที่หมดสติของเขาโชกไปด้วยเลือด แล้วพวกของลีอาร์ตเองที่เห็นร่างกายของประธานโซน่าที่นอนกองอยู่กับพื้นและรองประธานซิบากิที่กำลังต่อสู้อยู่กับบุคคลหนึ่งส่วนทางเฮอร์คิวลิสเองเห็นสภาพชาจิที่ล่อแร่เต็มทีก็ดูเหมือนว่าจะเบื่อแล้วจึงได้เหวี่ยงร่างกายของชาจิทิ้งไป ได้เริ่มเดินเข้ามาใกล้ร่างกายของประธานโซนาและเหยียบลงไปบนกลางหลังของเธอที่นอนกองอยู่กับพื้นโซนาที่ตอนนี้นอนอยู่กับพื้นกลายเป็นผ้าคีริ้วเช็ดเท้าได้ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดออกมา เท้าข้างหนึ่งได้เหยียบย่ำลงบนร่างกายของประธานโซนามันช่างเป็นการกระทำที่ไม่สามารถยกโทษให้ได้จริงๆจากนั้นเฮอร์คิวลิสจึงได้หัวเราะดังลั่นฮ่าฮ่าฮ่าอะไรกันเนี่ยทั้งที่ไอตัวฉันเองก็อุตส่าห์หวังเอาไว้กับพวกนายที่สามารถเอาชนะศึกเรตติ้งเกมมาได้แท้ๆแต่นี่มันยังไงกันน่ะ พอได้ยินเช่นนั้นรองประธานซึบากิจึงได้พูดออกมาว่า อย่ามาพูดอะไรให้ขำหน่อยเลยพวกแกน่ะเล็งเล่นงานไปที่รถบัสขนเด็กๆที่ประธานกับทุกคนต้องมาเสียท่าก็เพราะว่าลูกไม้สกปรกของพวกแกต่างหาก รองประธานซึบากิได้พูดออกมาโดยที่มีน้ำตาแห่งความคับแค้นใจพรั่งพรูออกมาจากร่างกายของเธออารมณ์ของเธอในตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความเจ็บใจที่อัดแน่นอยู่เต็มอกแน่ๆมันก็สมควรอยู่หรอกนะเพราะว่าเจ้าเฮลคิวเลสนั่นก็เล็งเล่นงานรถบัสที่เต็มไปด้วยพวกเด็กๆมันก็เพราะว่าแน่ใจว่าพวกประธานโซนาจะต้องเอาตัวเข้าไปปกป้องเด็กๆพอคีบะได้รู้ถึงการกระทำอันต่ำช้าของพวกมันก็ทำเอาอารมณ์ของคีบะได้เดือดพล่านขึ้นมาแล้วเหมือนกันนี่ถ้าอิเซเขามารู้เข้าเราก็เขาก็คงจะพุ่งเข้าไปเพื่อตะบันหน้าของเจ้าเฮลคิวลิสไม่ยั้งแน่พร้อมกับไร้ความปราณีแน่นอนเท่าที่เห็นศัตรูที่อยู่ตรงนี้ก็มีเฮอร์คิวลัสและฮันเท่านั้นไม่เห็นเงาของโจโฉหรือว่าจอนเลยพวกมันก็คงจะแยกกระจัดกระจายกันออกไปปฏิบัติการเสนาจากนั้นฮันเองจึงได้เริ่มมองมาทางพวกของคีบะหลังจากที่เธอได้ดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากร่างกายของรองประธานซึบากิและนางจึงได้พูดว่าจริงๆฉันเองก็เตือนหมอนี่แล้วนะแต่มันดันไม่ฟังเองฉันเองก็คงจะเข้าไปห้ามหมอนั่นไม่ไหวหรอกเมื่อได้กล่าวเช่นนั้นแล้วนางได้สร้างดาบจำนวนมากขึ้นมาแล้วก็เล็งมันไปที่ขาของรองประธานซึบากิพอเห็นดังนั้นแล้วตัวของคีบะก็ได้พุ่งตัวเข้าไปและเอาดาบกำปัดการโจมตีนั้นเอาไว้ได้ทันท่วงที แล้วคีบะก็พูดออกมาว่าแค่นี้เธอก็น่าจะพอได้แล้วนี่คีบะได้เตือนไปด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำด้วยความโกรธพอนางได้เริ่มสังเกตเห็นที่ดาบที่อยู่ในมือของคีบะเองเธอก็รู้สึกประหลาดใจ นั่นดาบกำนี่อย่าบอกนะว่าซิกฟีด เธอเองก็ตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นคีบะได้รับดาบกำและดาบเล่มอื่นๆของซิกฟีดมาด้วยทั้งหมดตอนนี้มันก็อยู่ในฝักรอบๆเอวของคีบะหลังจากที่คีบะได้จัดการกับซิกฟีดได้แล้วดาบปีศาจของเขาเองก็ได้เรียกตัวของคีบะให้เป็นนายคนใหม่ของพวกมันซึ่งคีบะเองก็คาดไม่ถึงอยู่เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ที่คีบะได้เข้าร่วมกลุ่มเกมอรี่มามันก็มักจะมีเรื่องที่เหนือความคาดหมายอยู่เสมอเรื่อยๆมาเลยและเฮอร์คิวลิสจึงได้พูดออกมาว่าเฮ้อไอ้หมอนั่นมันก็น่าสมเพชซะจริงดันมาแพ้ให้กับไอ้เจ้านี่งั้นเหรอ หลังจากได้กล่าวเช่นนั้นแล้วเฮอร์คิวลิสได้หัวเราะออกมาดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้เองก็จะไม่มีน้ำตาแห่งความสงสารหรือว่าห่วงใยให้กับเพื่อนพ้องของตนเองเลยและในตอนนั้นจึงได้มีเสียงพูดขึ้นมาอีกว่าดูเหมือนกองกำลังหลักของกองทัพวีรชนจะมีแต่จะตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องจริงๆแฮมีหวังชื่อของพวกเราได้วินาศย่อยยับกันแน่ถ้ายังมัวแต่ยุ่งอยู่กับกลุ่มของเกโมลี่ มีเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นมาข้างๆก็มีบุคคลหนึ่งปรากฏกายขึ้นมาด้วยและเขาคนนั้นก็คือจอห์นผู้ใช้หมอกนั่นเองเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วคีบาก็ได้คิดในใจว่าตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องงั้นเหรอบางทีเจ้าผู้สร้างสรรค์การทำลายล้างก็คงจะไม่ได้อยู่ในสนามรบนี้แล้วหมอนั่นก็คงจะกลับไปหาซาบาเบลเซบับที่ช่องว่างของมิติเทียมนั่นอย่างที่จอห์นบอกมานะสินะและเจ้านั่นก็ได้พูดออกมาอีกว่าโทษทีนะเฮลคิวลิสนานดูเหมือนว่าพลังของเวต้าจะร้ายกาจมากกว่าที่ฉันได้คาดการเอาไว้เลยทีเดียวดูเหมือนว่าทางเดียวที่จะดับมันเราก็คงต้องให้สร้างมิติเทียมขึ้นมาแล้วดูดเพลิงพวกนี้เข้าไปเท่านั้นนะสินะช่างเป็นไปตามที่ตำนานเขาได้ล่ำลือกันจริงๆที่เพลิงของราชามังกรเวต้าที่เป็นดั่งคำสาปที่แข็งแกร่งและไม่มีวันดับพอได้ฟังเช่นนั้นแล้วเฮอร์คิวลิสจึงได้ตอบว่าเฮ้อถึงหมอนั่นมันจะอ่อนหัดแต่นายเองก็จัดการหนึ่งในราชามังกรได้เชียวนะภูมิใจในตนเองที่เป็นหนึ่งในผู้ใช้ลอเกนุสเถอนาว่าไงจอห์นเฮอร์คิวลิสก็กำลังยกย่องปอปั้นเขาใหญ่เลยจากที่ได้ยินก็ได้เข้าใจเลยว่าชาจีโดนจอห์นจัดการในการต่อสู้ในครั้งนี้และฝ่ายนั้นก็เป็นผู้กุมความได้เปรียบตอนนี้ตัวของคีบาได้เข้าใจสถานการณ์หมดแล้วชาจิก็โดนผู้ใช้ลองเกนุสที่เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์แต่ที่เป็นอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าเจ้าพวกนั้นก็เล็งโจมตีไปที่รถบัสที่มีเด็กๆอยู่ตอนนี้คีบาก็มีดาบปีศาจกรรมอยู่ในมือด้านขวาของเขาและดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ในมือด้านซ้ายตอนนี้ออร่าของพวกมันได้พุ่งแผ่ออกไปทางด้านของเฮลคิวลิสและนานทั้งสองคนก็หลบมันได้อย่างง่ายดายและทันใดนั้นคีบาเองก็ได้อุ้มตัวของรองประธานซึบากิไปรวมกับประธานของโซน่าและชาจิสถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นมาเรื่อยๆพร้อมที่จะเข้าปะทะกันทุกทีสงครามแห่งการล้างแค้นให้กับเฮียโดอิเซก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า